ตำนานผีสาวสองปาก ฟูตาคุจิโอนนะ ตามตำนานเล่าว่าผีตนนี้มักสิงอยู่ในร่างของหญิงสาวธรรมดา และจะเปิดเผยตัวตนในเวลากลางคืน ในขณะที่หญิงสาวกำลังนอนหลับ ปากที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของศีรษะจะเปิดเผยออกมา โดยมีเส้นผมที่ยาวสยาย เปลี่ยนสภาพเป็นมือ คอยหยิบจับอาหารใส่ปาก ต้นกำเนิดของผีตนนี้เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสาวที่มีหน้าตาสวยงาม ได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีลูกติด ด้วยความที่เธอเกลียดชังเด็กคนนั้น เธอจึงคอยกลั่นแกล้งสารพัด สามีของเธอเป็นพ่อค้า ต้องเดินทางไปค้าขายต่างเมืองอยู่บ่อยๆ นานทีจึงจะได้กลับบ้าน วันหนึ่งเมื่อสามีของเธอไม่อยู่ เธอจึงสั่งห้ามไม่ให้คนใช้เอาอาหารให้ลูกเลี้ยงของเธอ แม้เด็กคนนั้นจะร่ำร้องด้วยความหิวโหยเพียงใด เด็กน้อยผู้ซึ่งไม่มีแม้แต่น้ำนมบรรเทาความหิว ก็ได้สิ้นชีวิตลงในเวลาต่อมา และวิญญาณอันหิวโหยของเด็กน้อยคนนั้น จึงเข้ามาสิงร่างของหญิงสาว หลังจากนั้นเธอเริ่มสังเกตว่าเธอเริ่มอ้วนขึ้น น้ำหนักมากขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ อาหารที่ถูกเก็บไว้ในบ้านก็หมดเร็วจนน่าประหลาดใจ เธอเริ่มหวาดกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น จึงให้คนรับใช้มานอนเป็นเพื่อนในเวลากลางคืน และคืนนั้นเอง คนรับใช้ก็ได้เห็นร่างที่แท้จริงอันน่ากลัวของเธอ ผมยาวเปลี่ยนสภาพเป็นมือหยิบจับอาหารเข้าปากอย่างมูมมาม คนรับใช้ร้องลั่นด้วยความตกใจ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นร่างจริงอันแสนน่าเกลียดของเธอ เธอไม่สามารถรับกับสภาพได้ ฝ่ายสามีเมื่อรู้ว่าเธอได้กลายเป็นผีก็ไล่เธอออกจากบ้าน ชาวบ้านต่างเล่าลือกันจนรู้ไปทั่ว ไม่มีใครต้อนรับเธออีกต่อไป เธอจึงกลายสภาพเป็นหญิงสาวเร่ร่อน อดอยากอดอาหารและอยู่ด้วยความหิวโหยไปจนตาย ที่เธอต้องอยู่ในสภาพนี้ ก็เพราะสิ่งที่เธอได้ทำไว้กับเด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเธอนั่นเอง